ปกิณกธรรมถึงความอยาก เมื่อวานเว้าถึงปริศนาธรรม คำโบราณ ว่า อยากกินข้าวให้ปลูกใส่พระลานหิน อยากมีศีลให้ข้าพ่อตีแม่ อยากมีเพื่อนมาแวให้ข้าหมู่เดียวกัน คันจะขึ้นสวรรค์ให้เปิดศีลในวัด ก็ยังมีความอยากอีก เว้าให้กันฟัง เพื่อให้เกิดความคิด จากนั้นว่า อยากกินข้าวให้ปลูกใส่พระลานหิน อยากมีศีลให้ข้าพ่อตีแม่ อยากให้เพื่อนมาแวข้าหมู่เดียวกัน อยากมีสีสันให้นอนดินเกือกฝุ่น คันอยากอุ่นให้อาบน้ำยามหนาว อยากกินปลาขาวให้แบกแหขึ้นโคก คันอยากตกนรก ให้เข้าวัดฟังธรรม นี่คำโบราณ มื้อนี้ก็ต่อ จากเมื่อวานสี่ คำปริศนาธรรม มื้อนี้ก็เพิ่มว่า อยากมีสีสันให้ นอนดินเกือกฝุ่น อยากอุ่นให้อาบน้ำยามหนาว อยากกินปลาขาวให้แบกแหขึ้นโคก อยากตกนรกให้เข้าวัดฟังธรรม อยากมีสีสัน นอนดินเกือกฝุ่นจั่งใด เพิ่นว่าว่า การที่ทำคุณงามความดี พระชินสีพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าบัญญัติพระธรรมวินัย ไว้ เพื่อบ่ให้จิตใจของเฮาหมกมุ่นจนเกินไปดังเช่นว่า ผู้มีศีลแปด แม่ใหญ่มีศีลแปด มารักษาศีลแปดจั่งซี้ ก็มีในหลักของศีลแปดว่า เว้นจากการนอนที่นอนอันสูงใหญ่ ที่ยัดด้วยนุ่นและสำลีฟูกหมอนวิจิตรพิสดารลวดลาย บ่ให้นอนฟูกนอนหมอนบ่ให้นอนในที่สูงใหญ่ มันจะทำให้เกิดความขี้เกียจ ให้นอนอยู่เป็นธรรมดา ทั่วไป เหมือนนักปฏิบัติผู้ปฏิบัติธรรมกรรมสถาน เพิ่นบ่ได้ว่าให้นิยมไป นอนฟูกนอน สิ่งที่ยัดด้วยนุ่นและสำลีอันวิจิตรพิสดารมีลวดลายต่างๆ ตัวนั้นมันสิทำให้ก่อกำเนิดเกิดความ เกิดกามเกิดความใคร่ในกาม เพราะพระธรรมคำสอนพระเจ้าวินัยเป็นไปเพื่อการขูดเกลา เอาธรรมศาสตร์เป็นเครื่อง ศึกษาเรียนรู้รู้ นั่นจึงมีว่าอยากมีสีสันอยากมีศีลมีธรรม นอนดินเกือกขี้ฝุ่น แม่ใหญ่มาจั่งซี้พากันนอน ปฏิบัติธรรมกรรมฐานจั่งซี้ ปริวาสกรรม สิเห็นว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พา ได้กดได้บาตรมานอน เอ่อ นอนกลางดินกินกลางทรายกินกลางท่ามกลาง ฮ่มไม้ อยู่แบบ คือบ่มีสิ่ง บ่มีเป็นคนไร้บ้านขาดเรือน แท้ที่จริงครูบาอาจารย์เหล่านั้นเผลอๆมาปฏิบัติธรรมมาเข้าปริวาส บ่แม่น คนสิบ่มีอยู่มีกินบ่แม่นสิไร้ญาติขาดมิตรบ่แม่นสิไร้ที่อยู่อาศัย บางท่านบางคนเป็นครูบาเป็นอาจารย์เป็นพระครูเป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสเป็น มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่ว่ามาแล้วมาถิ่ม ถิ่มสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นจะว่าอยากมีสีสันให้นอนดินเกือกฝุ่น สีสันคืออยากได้บารมีบำเพ็ญเพียรตบะคุณงามความดี ใส่ตนเอง ศีลาจารวัตรอันงามให้ การเป็นอยู่ ให้อยู่แบบสมถะน้อยหนึ่ง อยู่แบบง่ายๆเรียบง่าย เพื่อจะบ่ให้ก่อกำเนิดเกิดกามที่ยังบ่ทันเกิด คันอยากอุ่นให้อาบน้ำยามหนาว อยากอุ่นอาบน้ำยามหนาว ยามหนาวก็คืออาบน้ำจั่งสิอุ่น ที่จริงก็เป็นจั่งซั้นล่ะ อันนี้ไปถามผู้ใดเคยอาบน้ำ คันฤดูหนาวบ่อาบน้ำคือจั่งยามมื้อแลงมาคือจั่งหนาวแรง แต่ว่าคันหนาวหนาวฤดูหนาวนี่ฝืนอาบน้ำแหน่ มันก็สิ หลังนั้นไป ตอนตอนอาบนี่หนาวแท้หนาวเหน็บสุดสุด แต่ว่าร่างกายมันสิถูกพัฒนาให้เกิดความอบอุ่นขึ้นมา เพราะว่าไฟธาตุก็สิแรงขึ้น ธรรมดาของสรีระยนต์ร่างกายตัวนี้มันสิถูกพัฒนาของมันเอง อยากอุ่นให้อาบน้ำยามหนาว คันขี้คร้านอาบน้ำเท่าใดแฮ่งคือหนาวกะด้อ เพิ่นว่าซั้นนะ เพราะนั้นอยากมีศีลมีธรรมอยากปฏิบัติ อย่าขี้ขลาดเกียจคร้านต้องฝืน ต้องฝืนสู้อดทนเอากับ อยาก เหมือนกับว่าอยากพ้นทุกข์ก็ต้อง บ่กลัวทุกข์ เรียนรู้ทุกข์รู้ทุกข์ ทั้งสิ้นอยากมีความสุขปฏิบัติธรรม ให้ผู้ใดอยากสุขแล้วก็อยากสบาย บ่อยากลงมือปฏิบัติโอ้ยนั่งนะย้านปวดขา นอนหน่อยย้านเป็นโรค กินทีเดียวย้านเป็นโรคกระเพาะ อ่าคันย้านจั่งซี้มันก็บ่ได้ ผู้ปฏิบัติธรรมครูบาอาจารย์เห็นบ่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปเดิน เข้าป่าเดินจงกรมเดินธุดงค์ เดินจงกรมอยู่ซื่อบ่ได้ก็เดินธุดงค์เป็นการเดินจงกรมไปกำหนดไปเข้าป่าเขา บิณฑบาตลางมื้อก็ได้อาหารลางมื้อก็บ่ได้อาหาร ได้อาหารก็บ่ได้แม่นอาหารที่ตามเจ้าของกินของแซ่บอิหยัง แต่เป็นหยังคือไป ถามว่าเป็นหยังคือไปย่างตากแดดเป็นหยังคือไป อยู่นำเขานำเหวเหวทั้งที่มีบ้านมีกุฏิที่อยู่อาศัยสบายญาติโยมอุปถัมภ์อุปัฏฐากดีกะดอก ก็เพราะว่าเพิ่นอยากมีศีลมีธรรม เพิ่นว่าอยากอุ่นให้อาบน้ำยามหนาว เข้าไปหา ค้นหามันทุกข์อยู่นี่ซ้ำมันประสบนี่บ่พอ ก็เดินไปหาทุกข์คันว่าภาษาหนึ่งเดินเข้าไปสู่ให้มันเห็นทุกข์คักๆทุกข์ที่สุดแล้วมันก็จั่งสิที่สุดทุกข์ คันผู้ใดมัวแต่ย้านว่าเป็นโรคเป็นภัยย้านเจ็บแข้งปวดหัวมัวตาย้านเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนั่งหลาย ตื่นดึกย้านเป็นโรคนอนบ่พอเป็นเครียดย้าน เป็นโรคกระเพาะกินหน่อย คันย้านมันก็บ่ได้ อ่าเพราะว่าย้านหนาวก็เลยบ่อาบน้ำแฮ่งหนาวตื่มนะ ถ้าแม่นว่าย้านหนาวนะก็อดสาอาบน้ำตอนหนาวๆนั่นล่ะหลังอาบน้ำแล้วร่างกายสิสดชื่นสิอุ่นขึ้นมา อยาก มีความสุขก็ลงมือปฏิบัติอดทนต่อคำ อดทนต่อหลายๆอย่าง ความสุขนั้นสิปรากฏ นี่ว่าถึงความอยากอุ่นให้อาบน้ำยามหนาว อยากกินปลาขาวให้แบกแหขึ้นโคก กินปลาขาวจั่งใดสิแบกแหขึ้นโคก กินปลาขาวก็ธรรมดาแบกแหลงหนอง ลงคลองลงบึง ปริศนาธรรมนะว่าอยากกินปลาขาวให้แบกแหขึ้นโคก คันอยาก เป็นคนที่บริสุทธิ์ผุดผ่องความขาวสะอาด ดำกับขาวคนเฮาเลือกขาว เลือกขาว ความหมายว่าดำนั่นหมายถึง ความชั่วเรียกว่าบาป ขาวนั่นเรียกว่าบุญ ความเปรียบเทียบนะ ดำนั่นคือบาปขาวนั่นคือบุญคันอยากได้บุญก็ต้องไปสีทีที่มีบุญคือ ไปศาลาไปวัดว่าอาราม บ่ได้ ไปที่ต่ำไปที่สูง จึงบอกว่าคันอยากกินปลาขาวอยากกินปลาขาวให้แบกแหขึ้นโคก อยากเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องก็ต้อง ไปในที่ที่ เหมือนกับโคกก็คือปราศจากน้ำกามกิเลส ที่สูง ยกเพื่อสิยกใจให้สูง พัฒนา ใส่ชุดขาวสิเปรียบเอาว่ามาคือกันกับไม่ออกมาปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาวก็ได้ ก็อันเดียวกัน ว่าจะว่าอยากกินปลาขาวให้แบกแหขึ้นโคกอยากบริสุทธิ์ผุดผ่อง อยากมีศีลบริสุทธิ์อยากมีธรรม บังเกิดขึ้นในใจขาวสะอาดก็ ไปที่ละบำเพ็ญตบะบารมี วัดว่าอารามครูบาอาจารย์ อันบริสุทธิ์โคกก็คือว่าที่มันบ่มีน้ำบ่ลุ่ม ที่น้ำนั้นหมายถึงว่ามีกิเลสกาม อ่าตัวนี้เว้าไปก็คือโอคะพระพุทธเจ้าเอิ้นว่าโอคะ กามโภคะภวะโภคะวิภวะโภคะอวิชโชคะ ห่วงน้ำทั้งสี่ห่วง ที่เฮายัง ลอยคออยู่ทุกคนลอยคอกันอยู่ปัจจุบัน ถ้าได้ตอนศีลตอนธรรมก็ต้องข้าม บางมรรคผลนิพพานอันเป็นที่สูงสุดเอิ้นว่า ความบริสุทธิ์ผุดผ่องขาวสะอาดคือนิพพานจิตใจบริสุทธิ์ก็ต้องชำระ ข้ามโอคะทั้งสี่ให้ได้เพิ่นจึงว่า อยากกินปลาขาวให้แบกแหขึ้นโคก อยากตกนรก ให้เข้าวัดฟังธรรม บ่มีผู้ใดอยากเข้าตกนรกแต่ความหมายปริศนาธรรมว่าอยากตกนรกเข้าวัดฟังธรรม บ่มีผู้ใดอยากตกนรก คันเข้าวัดฟังธรรมจั่งใดจั่งสิตกโลกนรกบาดนี้ เป็นหยังคือจะว่าไปเข้าวัดเข้าว่าอยากได้บุญอยากฟังเทศน์ฟังธรรมไปสวรรค์มรรคผลนิพพาน โบราณกาลเว้ากับกันว่าอยากตกนรกให้เข้าวัดฟังธรรม พอการเข้าวัดฟังธรรม ก็เป็น สองนัยยะ การฟังธรรมมีสองนัยยะพระพุทธเจ้าเว้าถึงพระธรรมวินัย ใน เสขีวัตร ห้ามแสดงธรรมแต่ต่อบุคคลผู้ใดบ่ได้แสดงความเคารพนับถือ หากภิกษุแสดงก็เป็นอาบัติทุกกฎ และบุคคลใดบ่เคารพธรรมมันก็เป็นกรรม ดังเช่นบุคคลใดบ่เคารพธรรมดังเช่นครูบาอาจารย์แสดงธรรม ก็เว้าส่วนเสเฮฮาบ่ฟังก็ได้ลูกมาก็ ลูกบ่เชื่อถ้อยฟังคำได้ผัวผัวก็เถียงความปับปับได้เมียได้ลูกเถียงความปับปับ นั่นละอานิสงส์ของมัน มันก็เป็นกรรม บ่เคารพในศีลในธรรมก็ทำให้ตกนรกหมกไหม้ แต่ว่าบุคคลใดเคารพในธรรมในศีล ฟังเข้าใจก็สร้างบ่เข้าใจก็ตาม ดังเช่นเพิ่นเว้าถึงค้างคาวร้อยโต เว้าถึงงูเหลือมเว้าถึงแม่ไก่ เว้าถึงกบ ได้ยินเสียงพระสวดมนต์สาธยายธรรม บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นสวดอิหยังแต่ว่า เห็นเพิ่นสวดยามใดก็บ่ติงค้างคาว พาไปปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำพอไปมาน้อมใจไปนำก็เคลิ้มไปแล้วก็มือหลุดลงมาบ่กล้าติงกล้าเว้าย้านครูบาอาจารย์เสียสมาธิ เพราะเคารพในธรรม ก็เลยตกลงมาตาย ไปเกิดสวรรค์ เพราะความเคารพธรรม อย่างเช่นกบง่อยอยู่ฟัง ในเชตวันสมัยก่อน มีเด็กน้อยมาเลี้ยงควายก็เห็นอยู่เห็นเขาย่างเขาย่างมา คันสิโดดลงน้ำก็ย้าน มัน ฟัง ครูบาอาจารย์สาธยายธรรมคันสิโดดลงน้ำก็ย้านบ่ได้ยินก็เลยบ่โดด หลับตาไว้ว่าเขาสิบ่เห็นเจ้าของเห็นคนมาใกล้หลับตาไว้ว่าเขาสิบ่เห็น เขาค้อนมาตีหัวเหมาะ ตายปั๊บก็ไปเกิดเป็นเทพบุตร เป็นเทวดามาจากกบ อันนี้เอิ้นว่า ถ้าสะสมคุณงามความดีบารมีมาเกิด แล้ว ฟังพระธรรมโดยความเคารพนบน้อม แน่นอนแน่นอนก็ไปสวรรค์มีครูบาอาจารย์มาเทศน์ให้ฟังเข้าใจบ่เข้าใจก็สร้างตั้งใจฟังดีๆ แค่นี้ก็ได้ไปสวรรค์มา แต่ขนาดว่าครูบาอาจารย์ฟังแล้วก็คุยกันเฉยกูบ่ได้สนเลยจักเว้าอิหยัง ฮู้อยู่ดอกไผสิบ่ฮู้เกิดแก่เจ็บตาย มาเว้าอิหยัง คุยกันเฉยก็ได้ลูกบาดนี้ก็ลูกมาก็บ่ลูกเถียงความปับปับสอนลูกบ่ได้สอนเมียผัวเว้ากันบ่ฮู้เรื่อง นั่นล่ะอานิสงส์ของหมู่เจ้าบ่ฟัง บ่เคารพนบน้อมในศีลในธรรม เมื่อครูบาอาจารย์กล่าว เพิ่นจึงเว้าเป็นปริศนาว่าอยากตกนรกให้เข้าวัดฟังธรรม มันเป็น มันเป็นกรรมสองต่อ อันนี้คือว่าความอยาก เพิ่มเติมในมื้อนี้ว่า อยากมีสีสันให้นอนดินเกือกฝุ่น อยากอุ่นให้อาบน้ำยามหนาว อยากกินปลาขาวให้แบกแหขึ้นโคก ยากตกนรกให้เข้าวัดฟังธรรม นำปริศนาธรรมโบราณเว้าสู่กันฟัง เพื่อให้เกิดข้อคิดใส่จิตใจพวกเฮาทั้งหลาย